คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราเดินทางมาถึงเมืองชอนจูประเทศเกาหลีใต้นะครับเพื่อลงทำการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า กับทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ก็ต้องเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นครับเพียงแค่ เจ็ด องศาเท่านั้นนะฮะซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือการซ้อมมื้อแรกของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United นะครับเป็นสนามใกล้ๆกับสเตเดียมจริงที่จะใช้ในการแข่งขันในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะฮะ โดยการเดินทางมาครั้งนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าทีมจะไม่มีมาริโอยูรอฟสกี้ ยูจิน และก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ มาริโอเนี่ยติดโทษแบนนะฮะ ส่วนยูจินกับ ทิติพันธ์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากเกมที่ออกไปเยือนทีมพัทยายูไนเต็ดนะครับ ขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราหลังจากที่ใช้เวลาเดินทางบนเครื่องบิน หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาต่อรถบัสอีก สาม ชั่วโมง แล้วก็มีเวลาพักเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็เดินทางลงมาซ้อมนะฮะ ซึ่งในการซ้อมวันแรกนะครับ ยอกกาสลาวิซ่าโยคาโนวิชก็ต้องปวดหัวเลยทีเดียว เมื่ออาทิตย์ดาวสว่างนะครับ มีอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งนะครับ ในการฝึกซ้อมที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะฮะ ส่วนในการฝึกซ้อมนะครับ วันแรกยอกกาก็เน้นในเรื่องของการปรับสภาพอากาศ แล้วก็ทำความเคยชินกับอุณหภูมิรวมไปถึงพื้นสนามนะครับ หญ้าที่ซ้อมวันนี้กับหญ้าในสเตเดียมจริงนะฮะ จะเป็นหญ้าพันธุ์เดียวกันนะครับ ซึ่งสลาวิซ่าโยคาโนวิชก็ได้บอกหลังจากการฝึกซ้อมนะครับ ว่าเกมนี้มีความสำคัญ ต่อการเข้ารอบของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United นะฮะ ถึงแม้ว่าโอกาสเข้ารอบจะน้อยนิดก็ตามที แต่ว่าทีมของเขาก็ต้อง เล่นกันอย่างรัดกุมจะไม่ประมาทนะครับ แล้วก็จะไม่เร่งที่จะคว้าชัยชนะในเกมนี้ จะเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูสภาพร่างกายของนักเตะ แผงหน้าแผงกลางไม่มีปัญหาครับ จะมีปัญหาเพียงแค่แผงหลังเท่านั้น ที่ยูจินและก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ไม่ได้มา และอาทิตย์ดาวสว่างมีอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับยอกก้านะครับ จะมีวิธีรับ กับปัญหาเหล่านี้อย่างไรนะฮะ และนี่นะครับคืออัปเดตความพร้อมของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราที่เมืองชอนจูประเทศเกาหลีใต้ ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า กับทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับ
ก็ เดินทางก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมง ก็มาปรับสภาพวันนี้ก็ก็โอเคครับก็ได้ซ้อมได้เหงื่อออกก็ ก็ดีขึ้นครับ อากาศก็ ถือว่าถ้าถ้าอากาศแบบแบบตอนมาซ้อมนี่ก็ถือว่าโอเคกำลังเย็นสบายดีครับไม่ไม่ถึงกับหนาวมากเหมือน เหมือนตอนไปญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยก็น่าจะน่าจะโอเคถ้าอากาศอย่างนี้นะถ้าอากาศเหมือนตอนเนี้ยตอนซ้อมเนี่ยครับอืมความพร้อมเหรอครับก็มีผู้เล่นตัวหลักของเราก็ เจ็บเยอะด้วยโดนแบนด้วยแล้วก็ ก็มีมันมีมีมากันจำกัดในแมตช์นี้แต่ว่าก็ ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวจะต้องดูวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกทีว่า ว่าเออจะซ้อมยังไงจะเล่นยังไงเงี้ยครับผม ครับอ๋อก็ก็ มีแฟนบอลตามมาเชียร์แล้วก็ก็ดีใจนะครับที่ ที่ที่ยังที่ยังมีแฟนบอลของเราตามมาเชียร์ถึงถึงที่นี่ครับก็ ก็ เต็มที่ครับเราเรานักบอลคนเต็มที่ครับว่าไม่ ไม่ทำจะไม่ทำให้ให้กองเชียร์ที่ตามมา ที่ตามมาผิดหวังครับเราเต็มที่แน่นอนครับ